นี่ค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรหนีบออกเลย นะคะ เราก็จะได้ต้นพริกใหม่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อันนี้เดี๋ยวแนนจะมาบอกเคล็ดลับในการทำสาวพริกนะคะสำหรับใครที่ปลูกพริกกลุ่มของพริกขี้หนูนะคะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ พริกหรือว่าพริกกะเหรี่ยงนะคะ พริกสายพันธุ์ตัวนี้ของแนนแนนเพาะโดยใช้เมล็ดสดค่ะ เม็ดของเขาจะโตมากแล้วก็อยู่ได้ข้ามปีเลยนะคะ ที่แนนจะให้ดูนะคะ ก็คือเคล็ดลับเวลาที่ต้นไม้ของเรา ออกดอกออกผลแล้วเขาจะเริ่มเสียเสียสภาพนะคะ ใบไม่สวยแบบนี้แล้วไม่ต้องเสียดายนะคะ สิ่งที่ทำให้เห็นก็คือเห็นไหมคะ ถ้าเราทำการเด็ดยอด อันนี้แนนทำการเด็ดยอดไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เขาจะแตกหน่อแล้วก็แตกยอดขึ้นสวยแบบนี้ ส่วนกิ่งพวกนี้ถ้าเราไม่เด็ดออกจะทำให้เขาสูญเสียในการสร้างสารอาหารไปเลี้ยงอะค่ะ จะทำให้ต้นของเขาไม่แข็งแรงนะคะ ดังนั้นตัวนี้อย่าเสียดายนะคะ ต่อให้มีดอกมีผลก็เด็ดออกไปเลยนะคะ อันนี้แนนเด็ดด้วยมือนะคะ ไม่ใช้กรรไกรก็ได้เนี่ยค่ะ เด็ดทิ้งไปเลยนะทุกคนเนี่ยค่ะ ง่ายมากๆเลย เด็ดออกไปเลยค่ะ เด็ดตรงข้อนะคะ เด็ดตรงข้อ อ่า ปกติแล้วใบของพริกก็สามารถกินได้นะทุกคน อันนี้เอาไปทำแกงอ่อมอร่อยมากนะคะ ยอดพริกนะคะเนี่ยค่ะ เด็ดออกเลย สิ่งที่ได้ก็คือเห็นไหมคะ รอแป๊บหนึ่งยิ่งเราเด็ดออก ยอดที่ขึ้นใหม่ของเขายิ่งแข็งแรงนะคะ แล้วก็เราหาไม้ปักชำแล้วผูกค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วส่วนใหญ่แล้วนั้นจะปลูกพริกในตะกร้าเข่งที่เคยทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เปลี่ยนน้องลงในตะกร้าเข่งค่ะ แล้วก็ให้ปุ๋ยขี้ไก่ลดด้วยน้ำหมักชีวภาพนะคะ เขาจะติดดอก ออกผลให้เราตลอดปีเลย อยู่ได้หลายปีด้วยนะคะ นี่สวยๆเลย เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เป็นต้นที่เขาแตกแขนงขึ้นใหม่อะค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะสวยมากๆเลย เขาจะเริ่มแตกแขนงขึ้นใหม่แบบนี้ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เราสามารถเด็ดออกได้เลยค่ะ เพื่อที่ให้ต้นเขาแข็งแรงนะคะ ก็คือเด็ดตรงนี้ได้เลย นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรหนีบออกเลย นะคะ เราก็จะได้ต้นพริกใหม่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย สำหรับพริกกลุ่มนี้นะคะ เขาจะชอบร่มรำไรนะคะ ก็คือไม่ได้แดดจัดมากนะคะ เห็นไหมคะ ได้ต้นใหม่แตกกิ่งแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแนนจะมาบำรุงเปลี่ยนลงในตะกร้าเข่งแล้วถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะ